สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามสายๆของวันอาทิตย์ครับทุกท่าน วันนี้ อาจจะเป็นวันที่ ทุกคนพักผ่อนนะครับ แต่สำหรับอาชีพอย่าง พวกผมนะครับ อาชีพรถขุดรถดำนะครับ ก็ไม่ได้หยุดนะครับ มีงานก็ทำครับ เพราะว่าเลือกไม่ได้ครับ จะเลือกให้หยุดวันอาทิตย์เลยก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอารถไถคันนี้จะไปทำทางตรงนั้น หน้าตา ฮะ
พูดอะไร
บาทพูดอะไร จีแล้วมันไม่ติดล่ะ ทำงานอยู่แต่มันไม่ติด บ่ อ๋อ
ไอ้ กูน้อง50 ทิว
ตัวเนาะ
50 ทิว
เดี๋ยวทับทาง
อ๋อต้องเราจะตัวเนาะ
ใช่ต้องวิ่งทางโน้นวิ่งตรงนี้ไม่ได้หรอก จม ทางก่อน โอ้ยจี้จนไม่ติดสักทีเลยเมื่อกี้
มันบัดวาวนู้นบัดวาว
อ๋อปิดวาล์วน้ำมัน
เอาวาวรถเดี๋ยวรถทาง
อ๋อ อ๋อ
ล็อก
ล็อกตรงไหนนี่ ฮะ ฮะ
ยืดทางเลยยืดทางเลย
อ๋อนี่นะ ยืดตรงนี้นะ โอเค กลับทางก่อน โอ้ M5000 รุ่นนี้ใช้ดีครับทนครับรุ่นนี้ บอกเลยว่าทนสุดๆปึ๊บ ผมจะทำทางหลบกันตรงนี้แหละ เอาไว้รถดำ วิ่งไปเทข้างบนนี้ครับ เพราะว่าขึ้นข้างล่างไม่ได้หรอกมันน่วมครับ แต่งทางให้รถดำก่อน ใครวิ่งขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวดันมาใส่ตรงนี้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงสองทางเลย ขึ้นนี่ลงนี่ หรือว่าขึ้นนี่ลงนี่ก็ได้ครับ ทำทางไว้ให้สองทางไปเลย เดี๋ยวไปทำทางหลบข้างบนนั่นนี่ดีกว่า เนี่ยไว้หลบกันตรงแปลงตรงนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอ๊ะ ตรงนี้ไม่รู้ทำทางหลบกันได้ไหมเนี่ยไทยเนี่ย เดี๋ยวจะดันปาดตรงนั้นมาใส่ตรงนี้หน่อยครับ ให้มันหลบไปข้างในนี่ โอ้วิ่งไม่ได้หยุดเลย รถดำ5 คันครับแมคโครตัก2 คัน งานพลอยครับงานปากบ่อ โอ้รถเก๋งใครมาอีก ดำซิ่งดินด่วน <laughs> รถดำซิ่งดินด่วนครับ โอ้ตาเจ็บทำไมฉัน โจ้ตัวหน่อย <laughs> บักเบิดกกตลอดเลย
វាคือข้างเหลี่ยมหลบนะดันคือเหลี่ยมหลบ
อ๋อ มาเบิดสวิตดิ
บ่ชัดเด็ดนะบ่ติดชัดเด็ด
ชัดแบบ เดี๋ยวไปบอกจานโอก่อน จานโอเอไม่เย็นอีกหรือเปล่า โอ้จานโอเอไม่เย็นอีกแล้ว เดี๋ยวเดินมาบอกจานโอให้มันตักจากนี้ไปดีกว่า มันจะได้ฝุ่นไม่เข้า เป็นกับสายพานแน่นอนเลย พี่ แอร์ไม่เย็นอีกแล้วป่ะ เอาอย่างนี้ พี่เดินไปตักมาจากนู่นเด้อ พี่จะได้ไม่โดนแดดไง
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ฮะ
ตั้งแต่กินข้าว
ไม่มันจะได้ไม่โดนแดดไงถ้าตักมาจากนู่นมาเนี่ย พี่จะสวิงใส่อย่างนี้อย่างเดียวเลย แอร์ไม่เย็นนะ เป็นกับสายพานแน่นอนเลย โอ้ เดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงเสร็จเดี๋ยวจะ ถ้าตรงนี้มันจะเต็มแล้วเดี๋ยวจะพาจารย์โอ ย้ายคันนี้ไป ให้ช่างพัดดูเอให้ก่อน น่าจะต้องไปเปลี่ยนสายพานครับ นี่ เฮ้ย ใครโทรมาเนี่ย โอ้เจ้าวาเลนไทน์ไม่มีควันเลยอะ ดูอะ สุดยอดมากเลยครับ มาเดินมานี่เลย เดี๋ยวให้แกเดินมาตักอยู่นี่ดีกว่า มันจะได้ไม่โดนแดดไงพี่ เนี่ยเดินมาตักจากเนี่ย เอาไม่ยอมอีก <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมครับจะตักตรงนั้น โอ้ยงั้นก็ฝุ่นแล้วนะ เอาเจ้ามีนาเจ้ามีนาเอาเจ้าวาเลนไทน์เจ้าวาเลนไทน์ตักใส่ก่อนแล้วเอ้ยเอาเจ้ามีนาตักได้หมุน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  เร็ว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 วางวางปึ๊บ ยก ยกบูมยกบูม ปึ๊บจ้วงตรงนั้นแหละ เจ้าวาเลนไทน์นำไปแล้วครับตอนนี้ครับเจ้าวาเลนไทน์ ไปแล้วโอ้โห ตายเลย เจ้าวาเลนไทน์ครับ เร็วกว่าครับจวดกว่าครับ แต่ว่าเจ้ามีนานี่เร่งเครื่องไม่สุดนะครับใช้โหมด HD ครับโหมด HD มันจะเร่งเครื่องเบานิดหน่อย เอา ทอดธงไปไหนอ่ะ โอ้ลำซิงดินด่วนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับ วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาเยี่ยมชม ทีมงานโทนหนึ่งครับมาดูครับ เจ้ามอมแมมกับเจ้ามีนาเฮ้ยไม่ใช่ เจ้าวาเลนไทน์ เฮ้ยเอามากินหน่อยดิ กินเอ็มร้อยดินด่วนหน่อย มีเอ็มร้อยไหมไอ้คาราบาวไหม เอาคาราบาว ใครเลี้ยง ดินด่วนปะ โอ้แจ๋ว คาราบาวหน่อย ไอ้ธงโดนนอกรอบแล้วเองอ่ะ โอ้จานโอนี้ไม่เคยปฏิเสธเลยนะ วันนี้ต้องใส่กินไป3 ขวดแล้วมั้งนะ เมื่อเช้ากาแฟ1 กระป๋องพอผมมาตอนเช้าส่งกับข้าวเอ็มร้อย นี่ดินด่วนมาอีกครับเอ็มร้อยอีก ซัดไป3 ขวดแล้ว กินไปได้ยังไงเนี่ย ผมกินไม่ได้เลยถ้าเป็นผมอ่ะ กินแล้วเนี่ยยิ่งกว่าเมาค้างอีกแบบ ยิ่งกว่าเมาค้างอีกครับ มันแบบหัวใจมันยังไงไม่รู้อะ ไม่เห็นเขาบอกว่าห้ามกินเกินวันละ2 ขวดบอก มันก็จะประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะพาเจ้าน้องใหม่ไปรับจ็อบสักหน่อยมี4 เที่ยวครับ ข้างนอก โน่นน้องใหม่จอดไว้โน่นครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปรับจ็อบสักหน่อย ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะใกล้เต็มแล้วแหละ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับผม